สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็มาพ้อกับบุหลันในการไถฮดนาคือเก่าจ้าพี่น้อง บรรยากาศการไถฮดนาจ้า มื้อนี้ก็มาไถฮดนาให้ป้ากับลุงจ้าพี่น้อง สั่วสิได้ไถ สั่วสิได้ไถพี่น้อง ถมฝายก่อนจ้า <laughs> คันแท่ขาดพี่น้อง <laughs> นี่ คันแท่ขาดจ้า นี่มาเบิ่งกันจ้า กับบรรยากาศการไถฮดนามื้อนี้ นาก็รกรกพี่น้อง หญ้านี่ หญ้าแพทย์จ้านี่ หญ้าแพทย์ก็หนาหนาลื่นตื้นเลยพี่น้อง ว่าสิเป็นหญ้าแพทย์บ่ว่าสิเป็นหญ้าหวายจ้า นี่นี่สิเป็นหญ้าหวายพี่น้องนี่หนาๆนี่ หนาเลยจ้าอย่างงามเลยหญ้าหวายถูกฝน ถูกฝนตกรินใส่พี่น้อง มาเบิ่งจ้า ตอนนี้ก็กำลังไถทะแยงมุมอยู่พี่น้อง แทงมุมงานนาก่อนจ้า ก่อนสิเริ่มไถจ้า <laughs> กึ่งท่อออกแล้วพี่น้อง <laughs> กึ่งท่อออกจากทางรถแล้วจ้ะ แทงมุมให้ครบทุก ทุกสี่มุมจ้ะ สี่มุมของงานนาพี่น้อง <laughs> ปู่เพิ่นฮ้องมาใส่ว่ามื้อใดสิมาปั้นนาให้ <laughs> ก็เลยฮ้องบอกเพิ่นว่ามื้ออื่นจ้ะ <laughs> <laughs> นี่พี่น้อง ไถฮุดนาจ้ะ ไถฮุดนาแต่ว่าไถเทื่อเดียวเอาเลยแหมพี่น้อง แบบว่าบ่ทันได้ไถจักเทื่อจ้ะ ไถ ไถฮุดนาครั้งแรกเลยจ้ะ ไถฮุดนาแล้วก็คือแบบบ่มีบ่มีไถเทื่อที่สองแหมพี่น้อง ไถฮุดนาแล้วก็ ก็เลยก็ รอบหน้าก็คือหว่านข้าวปั่นได้เลยจ้ะ <laughs> ก็เลยไถแบบนี้จ้ะ ปกติเราไถฮุดนาเราสิเปิดร่องกลาง ร่องกลางงานนาแม่นบ่จ้ะ อันนี้เราไถเทื่อเดียวเลย เราก็เลยบ่ เริ่มไถตั้งแต่กลางงานนาจ้ะ เริ่มไถแต่กลางงานนาออกมาจ้ะ อันนี้เราไถเอาเลยพี่น้อง ไถเอาเลยก็เลยแบบ ไถแบบคือจั่งไถรอบสองแหมจ้ะ ไถลักษณะนี้เราสิไถแบบบ่มีร่องกลาง ไถปั่นสามารถรอบหน้าคือสามารถหว่านข้าวแล้วก็ปั่นได้เลยจ้ะ ขึ้นอยู่กับเจ้าของนาจ้ะพี่น้อง ขึ้นอยู่กับเจ้าของนาจ้ะ ว่า อยากไถเทื่อเดียวหรืออยากไถสองเทื่อ หญ้าหวายรกรกเดะพี่น้อง ถอยมาซ้ำพร้อมจ้ะ
ก็ใส่หดผมใส่ที่เดียวเอาเลย
โอ้ย รกคักพี่น้อง รกคักค่ะ รกคักคักแน่แน่เลยจ้ะ <laughs> คันพ่อแม่พี่น้องมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้า เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องจ้าพี่น้อง กับบรรยากาศการไถ ไถฮดนาจ้า ไถฮดนาแบบไถรอบเดียว รอบหน้าคือปั่น ปั่นหว่านข้าวปั่น ปั่นแห้งได้เลยพี่น้อง <laughs> เจ้าของนาเพิ่นต้องการแบบนี้จ้ะไถแล้วก็แปลนดีเนาะพี่น้อง แปลนดีนวลดีอยู่จ้ะ นี่ สวยงามก่อนที่ไถกบรัวๆได้พี่น้อง จ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็ใกล้สิแล้วแล้วเนาะจ้ะ กำลังถอยเก็บหัวงานจ้ะ ใกล้สิแล้วล่ะพี่น้องสุดท้ายแล้วจ้า เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยจ้ะสำหรับงานนี้ สิเหลืออีกงานหนึ่งน้อยๆข้างบนนี้จ้ะนี่ พื้นที่ทั้งหมดนี่ก็สิประมาณสี่ไร่พี่น้อง เหลืองานน้อยๆจ้ะ กะซั้นคลิปนี้เฮาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้วจ้ะ ใกล้สิสำเร็จแล้ว บรรยากาศทุ่งนาที่ไถแล้ว คันพ่อแม่พี่น้องมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้า เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องจ้ะพี่น้อง สุดท้ายก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมนะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า